สวัสดีค่ะส้มโอขาวใหญ่นะคะมันนี่ดูสภาพนี่ข้างถนนเลยนะคะเอามาปอกข้างถนนกินเลยค่ะ เอาออกมาจากสวนค่ะนั่งหายเหนื่อยหิวมากต้องกระหายส้มโอนะคะ
แก่หรือเปล่าก็ไม่รู้
อุ้ยเลิศค่ะดูเขา กินแบบ สมถะมากเลยไม่ต้องกลัวค่ะเชื้อโรคไม่ต้องมีจะเราความอร่อยเราอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> อ่ะแกะกินนะคะพร้อมกับแก้วอเมซอนหนึ่งแก้วค่ะ
ความทันสมัย
เออ
แก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะตัดหน่อย
เราจะให้ดูนะคะ แต่ว่ากลิ่นมันไม่แก่เลยนะ
ผิวมันเป็นอย่างนี้แหละ
ขาวใหญ่อ๋อเหตุผลที่ว่าขาวใหญ่คืออันนี้เหรอ มาดูคุณป้าเขาทำมาดูหลักสูตรการปอกส้มโอ ขาวใหญ่กันนะคะ
แต่ฉันว่าไม่ยังไม่จัด
ใช่ไหมกลิ่นมันก็รู้อยู่นะ ได้กลิ่นเหมือนเปรี้ยวๆ
เดี๋ยวก็รู้
หรือว่าไปบ่มก่อน
เอาไปให้ลืมต้นก่อน เดี๋ยวฉันเอาในรถฉันให้เธออีกลูกลูกแบบอันนั้นนะแก่แน่
อ๋อ ว่าไปนั่นแหละ
แต่มันก็ใสอยู่นะ อันนี้เขาเรียกว่า ดำเนิน
ฮะพันคนละมาพันอีกแล้วเหรอ
ไม่พันเดียวกันเขาเรียกว่าระยะเวลาของมันอะ
อ๋อเหรอ
ภาษาเขาเรียกดำเนิน
ภาษาดำเนินโอเคค่ะ
ยังไม่แก่ดีนะกำลังดำเนิน
น้องหญิงก็ มาถ่ายวิธีปอกเปลือกของชาวสวนกันนะคะ เขาทำดีนะเพราะเขารู้วิธีทำนะคะ เราก็ไม่รู้วิธีทำแล้วก็มองดูอย่างเดียวค่ะ อันนี้ข้างถนนเลยนะคะ เรามากินข้างถนนเลย
เรียวมากจ้ะ
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็จะมา
ก็จะมาสอยดัก
เขาก็จะมองดูสองคนนี้ทำอะไร
ทำอะไรกันเนี่ย อุ๊ยแก่อยู่นะยะ
แกอยู่แล้วโอเค โน่นมอเตอร์ไซค์ขี่รถมามองกระจกหลังเลยจ้า เราก็มาชิมดูว่าอร่อยไหม อันนี้สดจากต้นนะคะนี่ ส้มโอขาวใหญ่อัมพวาจ้านี่ นี่สดจากต้นเลย
แต่ลูกที่ในกระสอบนะมันก็แก่นะ
แก่
เหลืองแบบจะเน่านี่ไงนี่ไงแก่อยู่ตูดแตกเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกตูดแตกถ้าเธอลองดีดตูดมันดังปุ๊บปุ๊อ่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะอยากจะถ่ายรูป
เธอลองยกดีดดิ นี่ไงแก่อยู่เห็นปะ มันแตกไง
นี่หลักสูตรนะคะคือแก่นะคะ โอเคเลิศค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันค่ะ
เรียวๆเลยจ้ะ
นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันแตกนะ
พร้อมเสิร์ฟนะคะดูนี่โอเค พร้อมเสิร์ฟนะคะนี่แต่ส้มโอทองดีว้าว
เดี๋ยวฉันจะแกะให้เธอ
แกะมาจะ
ไม่มีเชื้อโรคค่ะให้เพื่อนได้กินได้นะแป๊บหนึ่ง เพราะเดี๋ยวมือฉันจะขมถ้าหยิบนะ แกะนี่เลย เป็นไง
ได้อยู่
ได้ใช่ไหมนี่ขนาดไม่ต้องลืมต้นนะ แต่ว่าแก่หมด รอด
จ้าอร่อย
ทางนี้นะ ต้นหนึ่ง
อันที่เป็นสีชมพูคืออะไร
ไอ้สีชมพูเนี่ย เนื้อสีชมพูอะทับทิมสยามกับทองดี แต่ถ้าทับทิมสยามมันจะแดงแป๊ดเลยนะ ทองดีมันจะชมพู
อร่อย
ฉันว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ เพราะว่าเก็บจากต้นแล้วกินได้เลย
อร่อยค่ะมานะคะ